เพิ่นว่าถามเรียกกันย้ำกินข้าวเรียกมันช่วยเข้า
กินข้าวไหมค่ะ
ครับผม
กินข้าวข้าวเหนียวไฟค่ะ
อ่า
กินเหนียวก่อนหวานหวาน
รู้มีฮอดแจงไข่ผำ
อืม
กินบ่
กินก๋อยปะ
แต่ว่าใกล้หมดแล้ว
เบิดแล้วไข่ผำ
บ้านน่ะเบิดอ่ะเบิดหรอ
อืม
ไม่มองเลย
บ่แข็งหลายนะ
กินผู้เดียว
ก็ว่ากินนั่นเนาะ
ไม่พูดกินนะ
อืม
แจงไข่ผำ
ข้าวเหนียวก้อยไหมคะ
อืม พอดีแล้วไง
อ่า ไปอ่ะ ก็สิฮู้ว่าผู้ใดเขียนกัน
เดี๋ยว
ถือว่ามึงหันยาย
เจ้าว่าถือกบ่ เจ้าถือกบ่
เรียกแล้วลอตเตอรี่สองใบ
เออได้ลอตเตอรี่สองใบอยู่
เลขท้ายมันหาศูนย์ ถือซ้ำนั่นล่ะ
จำนั่นล่ะ
ซื้อบ่หลายงวดนะ แต่มันซื้อหลายซื้อได้หลายอยู่
อันนั้น งวดนี้ก็เจ้าอันเจ้าอันมาแล้วเด้
นะ
ที่ศูนย์เจ็ดว่าซั่น
เอามาแล้วสี่ศูนย์เจ็ด
อืม
โอ้ย
คนละเจ้า
ก็เลยเจ้า
แต่ว่าผู้นี่สิเศร้าบอกซะก่อนดอกพรรษาแล้วคนจังสิบอกไว้ เลขเล่าเลขเขามา
คนบ้านตอนอะไรเนี่ยบอก
พันพันพรรษาแล้วโอ้มืออื้อมือหือก็ออกพรรษาหรอ
มันแม่นเจ้าว่าบอกพรรษางวดนี้เพิ่นสิบ่ให้เพิ่นสิบ่เฮ็ดว่าซั่น มันว่า
โอ้
เพิ่นให้มา เจ็ดเก้าห้าแม่นบ่
อ่ะเป็นให้เจ็ดเก้าห้า
แต่มาตัดเออเพิ่นให้เจ็ดเก้าห้า บัดนี้ ให้ว่าบ้านข้อนี่มิแต่ขืนมัด
อืม แล้วที่เขาเจ้าว่าอันอันน่ะเนาะ
อืม
มาตามหมองนี่มันบ่
มากันนี่ล่ะ
อืม
มันข้อขืนมัด มันเจ้าว่ากล้า
เขาเจ้าว่ากล้าเอา
อืม
แต่ว่ามึงหันถือโยนบ่คุณยายถือโยนมันบ่อ๋อครับ
มาบ้านนี่ได้มา มันสิเต้าบอกแต่ก่อนออกพรรษาแล้วยังสิบอกไว้หั่น
อืม
มันเมื่อวานได้มีถ้าเจ้าไปคำชะโนดบอกเจ้าได้บอกว่า สี่ศูนย์เจ็ด
โอ้เขาเจ้าไปได้มาตาพุ่น
อืม
อืม
ก็จะได้อันนี้เขาได้
เก็บบ่ได้ทุนมึงหันก็ได้
เหยียบมาท่านว่างคนน่ะเยอะเลย กินเผาแล้วว่าจะไปวัดน่ะ
<laughs> บ่
อืม
ไม่ไปวัดเอามันนี่ไป
วัดปูดอกเผา
อันเขาเจ้าไปส่งสกัน ว่าไงอันนั้นบ่แม่นบ่
เออพ่อใหญ่พูดเมื่อนี่
อ่า
เมื่อมันเป็นวัดทุกเป็นว่า
แม่น
เออนั่นล่ะ
เมื่อนี่แหละวันศุกร์
เขาเจ้าขึ้นไปเมื่อนี้
เออมื้อนี้วันศุกร์เนาะ
เออวันศุกร์ไปเอา
มื้อนี้วันศุกร์เด้
เป็นไป
ว่าไปให้ไปกันบ้างกัน
นี่วันศุกร์นะ ไปนั่นงงว่าหมู่บ้านนี่วันศุกร์เบิดเมื่อวันเป็นวันพฤหัส
อืม
ประมาณวันศุกร์เบิดเมื่อน่ะมือโอ้มือเมื่อเมื่อนี่วันเปิดหัดเบิดเมื่อเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้
ไปนั่นว่าหมู่บ้านวันศุกร์เบิดมื้อค่ะนะ
วันศุกร์
งั้นบอกแกว่าใกล้พ่อไง
แม่นอยู่
จะมาเบิ่งเลย เบิ่งเลขซื่อ
เรียกออกตัวไหน ฮะ
บอกแม่
เรียกออกตัวไหน
ได้ออกตรงไหนตัวไหน
เอาอีกจังหวัดเลยนะเอาสามตัวไหม
ที่แม่พาเขียนเลขนี่ดิ
ไหน
เกี่ยวเกี่ยวเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อหูเลย
อืม
วันนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ติ
รอบเดียวนั่นละ
เอาลูกคนนี้ไปคนนี้ลูกอันนี้สอนไหม
อืม
เอาจานมาให้จางหวานกิน
จ้าอันนี้สอนไหม
จำมา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หวานเจี๊ยบ อ่ะลูกเจี๊ยบกับตัวไหนลูกนะ มันอยู่ปะ มาแย่งคนนั้นเนาะ
ว่าสิไปเอานั่นย้ำใดกัน
นี่ก็ของหวาน
แม่มาแป๊บ
ว่าสิไปอัน
ไปอุดรไปยังนี่
บ่
นั่นไปแต่
ท่านได้มีเวลาไป ท่านได้มีเวลาไปท่านได้ ท่านได้มีจังหวะอันไหม
นี่ก็ยากเนาะ
ท่านได้มีจังหวะที่ไปได้ไหม
เนี่ยบอกให้มาใกล้
คันมีจังหวะใครอยู่คันมีจังหวะสิได้
นี่เราจริง
ปัดไปจะบาดอยู่
มาเชียร์
กินบ้าง
เอาบดกวนขอทิพย์แล้วบ่เนี่ย
ว่าสิสิพูดว่าข้าวเมื่อนี่
นี่แม่อีหยังเนี่ย โอ้
อันนี้เขาเทียบปีกายเนี่ย
โอ้ของพี่ไก่เนี่ย
ใช่ไหม เอาออกจากตู้เดี๋ยวมาหนึ่ง
ว่า
อัดกรอบ
มันอยาก
นอดขวดเต้าอะไรเนี่ย
มันฮอดขวบเก่านะก็สิก็สิบายเบิ่งอ่ะ
แต่รสชาติเหมือนเดิม
มันฮอดขวบเก่าแล้ว
ว่าเป็นอย่างเหมือนเดิม
อืม เข้าทิพย์นี่กันเฮาอันนั้นเป็นมันก็เก็บได้โดน
อืม
ค่ะ อันเปรียบเทียบก็คือเอาแนวของใหม่มานี่ก็เบิ่งบอกเลยค่ะว่าใหม่มันเก่าช่วยกันเลยค่ะ
เก็บได้โดน แม่น คัน
สมมติว่าขณะว่าไว้เดี๋ยวย่างเขาสิกินเท่ากับมาหนึ่งไหม ใส่ถุงไว้
อืมเอาใส่ไว้เอาใส่ตู้เย็นไว้บัดเฮาที่
จ้าใส่ตู้เย็นไว้
ไม่กินก็ค่อยนึ่งอีก
ต้องปิด
ตัวมาหนูเอามา
อันนี้ใส่ใส่ขยะได้ลูก
อืม
แบ่งเพราะว่าค่ะเพราะว่าอะไรจะ
เฮ็ดถุงราคาไปหน่อยก็ปล่อยไปอ่านแม่ซื้อมา
โอ
อัด
แล้ว
้
แข็งเลยคือเอามานี่เปล่าเห็ดแล้วก็อัดไปเลย แล้วเขาจะกินแล้ว
เอา เฮาแยกเฮ็ดใส่ถุงน้อยๆแน่ๆไว้แม่นบ่
แล้วเขาอะไรเนี่ยค่ะมันดี
คันเฮาคันเฮาเอาเป็นแผ่นเป็นก้อนยังไงใส่ไว้มันมันมันสิบ่ทนแม่นบ่
มันนั่นเวลาเขากินเขาไม่กินเบอร์หลายขนาดนั้นค่ะ
อืม
เขากินแค
เอาเอาเอาแค่ว่าเฮาสิกินซ้ำใด
่ แม่นค่ะแม่น
เฮาก็เฮ็ดไว้ซ้ำนั่น
แม่น
อ่าบ่ต้องไปแกะ
น้ำหนึ่งกับหนึ่งมันถึง
บ่ต้องไปแกะรวมเนาะ
บ่บ่ว่าแก่ได้ค่ะหนึ่งค่าถุงเลย
อืม บ่โอ้
แต่ว่า ไอ้ต้องหนึ่งให้ถึงให้ห่านห่อนยี่ลีสุกยี่ลี
อืมเอาให้สุก
จังสิกลับขึ้นมาจากภาพนี่
ครับ
แต่บ่สุกก็จะเป็นยังไง
คิดว่าเทียนไว้ขัดต้นลูก
ตัวไหนก่อนบังหันลืมแล้ว
สี่
เชียร์
สามตัวหางเดียว
สี่ศูนย์เจ็ด
เพิ่นบอกให้เอาสามตัวเลยบ่
อืม บอกสามตัวเลย
โอ้ เอาคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นได้มาสี่ศูนย์เจ็ด
นี่ เลยควาย ควายเอาสีมา
นี่มากวดเด้อลูกตั้ง
สี่
นี่เลยควาย
ใจ
ศูนย์
ควายเอาสีมาเขียน
เจ็ดเอา
อืม สี่ศูนย์เจ็ดเพราะว่าอันนี้
อ่าสี่ศูนย์เจ็ดนะครับ
เอาหนึ่งแค่แสดงไง
อ่ะอันนี้จำเพิ่นได้มาแล้ว
คือจังอันนี้นี่
ฮะ
ของขวัญเจียวเงี้ยนบ่อนนี่เหมือนจะว่าเหมือนเส้นได้เข้ามาถามเส้นหนองแสงไหม
โอ้ เพ้นหนองแสง
อืมว่าเจ้าวันบ้านเลขที่เจ้าสะไดซี่เกียรติได้วางสิ
บ้านเลขที่สี่เจ็ดบ่
จ้ะ
โอ้เดี๋ยว
ข่อยฝันนั่นเจ้าเจ้าแม่เจ้ามาเจ้าเฮ็ดงานหยังมาสั่นห้วยบ้านข้องสิถือเลขว่าได้วางสิ
อืม
ซื้อไว้แล้วพันซื้อสี่เกียรติโอ้พันซื้อเกียรติสี่เกียรติไหม มันได้ว่าเจ้าจะเริ่มบ้านเลขที่ได้ว่าสั่น
อืม
บัดนี้เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเขาเจ้าได้มาขายพระ อันยาซื้อความซื้อกายหลายซื้อเรียกว่าสั่นไหวข่อย
อืม
บ้านเลขที่อย่าฟ้องคือว่าซื้อจักเทียว่าสั่น
เขาเจ้าว่า
เออ
โอ้
บัดนี้เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเขาเจ้าได้มาขายพระอันยาซื้อความซื้อกายหลายซื้อเรียกว่าสั่นไหวข่อย
อืม
บ้านเลขที่อย่าฟ้องคือว่าซื้อจักเทียว่าสั่น
เขาเจ้าว่า
เออ
โอ้
คนก็เลยอันนี้อยู่นี่เดียวนี่ โอ้ยออกแม่แม่สี่เจ็ดแต่ยังว่าอยู่นี่
ก็เป็นศูนย์สี่เจ็ดก็จะคักเนาะ
เออ
ถึงสามตัวเลยด้วยเนาะ
แม่น บัดเมื่อวานเขาเจ้าได้มาเขาเจ้าได้ว่า
อืม
เขาเจ้าแปลเลขมาจากคำชะโนดเราได้ว่าสั่น
อืม
ที่ศูนย์เจ็ดว่าสั่นบางห้อยมาดีแต่ได้วางสิ
ครับ โอ้คือเข้ากันคักแถวบัดนี้ติโอ้หางเดียวเลยเนาะ
ตัวเดียวเออ ตัวเดียวซ้ำ
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ
เจ้ามากเลขหรอเขาจังบอกว่าสั่นว่าน่ะ
ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้ออืมคุณยายแม่กระจำอ่าคุณแม่ยศนะครับคุณยายยศเพิ่นได้เลขมาแล้วนะครับที่ศูนย์เจ็ดมันมาตรงกับเลขบ้านเลขที่เพิ่นพร้อมนะครับแล้วก็มีคนทักเพิ่นหลายคนว่าเพิ่นสิมีโชคลาภอยู่ในงวดนี้ เลขหางเดียวนะครับสี่ศูนย์เจ็ดเขาก็ตัดเอาสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์
ครั้งเดียวบอกว่าให้ซื้อน้ำพอไส้ซ้ำเด้
ซื้อน้ำผู้ไซมาครับ
จ้ะขั้นซื้อเลขให้ซื้อน้ำพอไส้ว่าสั่นผู้มาขายผ้านี่บอก
โอ้ อืม หลายอยู่หรอกผู้สายขายลอตเตอรี่
แม่น
<laughs> หายาก ก็จะโรงแรมหาเขา
ขายใต้ดินกับพ่อใหญ่เว้ง
อ่า
จะได้ว่าจังสี่
อ่า หลายอยู่ดอกหลายอยู่ดอก
แม่น
ยังว่าตั้งแต่ขออย่างเดียวให้มารถ
ขอให้เขาแน่ก่อน
โอ้ยได้ดังในปีสี่
อืม
สี่ศูนย์เจ็ดหางเดียวเนาะเลขสามตัว อืม มาพี่น้องก็แคปหน้าจอเอาไว้นะครับเด้อกันลืมนะครับหยอดเบิ้ง จักหายจักเสียบ
แม่น
อ่าผู้บ่มั่นใจ ผู้บ่เคยถือน้ำพุนยายแต่ว่ากับผู้เคยถือน้ำพุนยายก็สิกล้าอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นถูกทุกงวดอยู่แล้ว แต่ว่าใกล้ๆมือก็ยังค่อยมาถามเพิ่นอีกเนาะครับเนาะ ใกล้ๆมือยังมาถามเพิ่นอีกเพราะว่า
ใจมือจังไม่
หาเทียเพิ่นมีตัวเด็ดมาท้ายๆอีกนะครับบางเทื่อกับฝัน มันก็เข้ากับความฝันบางเทื่อกับ เพิ่นก็ได้ มาจากพี่จากน้องเพิ่นทั้งสี่นะครับ จังไดคนมักตัวเลขนะครับคนมักตัวเลข
คนมักตัวเลข
แต่ว่าช่วงนี้บ่ใครได้ออกพื้นที่ปานใด
แม่น อย่าว่ามันได้หลายโพดกันดอก
บ่ได้ออกพื้นที่ กันออกพื้นที่ไปนี่โอ้ย
มันบ่
มันฝนตกมันกี่ข้านไปพร้อมแม่น
จังมันฝนตก
แม่นไม่อยากว่ากันบ่มีหมอง
ฝนตกพร้อม มันก็ข้านนี่ฝนตกเนาะ
เอาไปปวดตั้งใจแน่น่ะลูก
ไป เปียกๆตื้นๆนี่ก็ข้านนะนะ ข้านไป ไปย้ำแรงใครเยอะไปย้ำแรงคือเขาไปตะกี้
อันนี้ย่ำฝนมันน่าจะเสียไปนั่งใส่
เออย้ำย้ำฝนมันหาหมองนั่งก็ยากเด้
จืนกระจืน
รถก็เข้าไปยากกันนะ
แม่น
เขาไปถ้าเที่ยวมองถนนบ่ดีอย่างบ่ดีเขาก็ไปยากรถบ่มีหมองเข้า
รถก็ว่าไม่ของเขา
เข้าไปก็โอ้ทานไปจะกี่ตมยังมันเลยลำบาก
แม่น ยายน่ะแล้วก็ตายไปวะเนาะ
ให้อันฝนซ้อก่อนเดี๋ยวสิไปหาหม่องไว้หลายๆดอก
สิไปหาหมองไปไหม
หาหม่องไว้หลายๆ
จังหวานน่ะก็ตายไผก็ตายมันเด้
เออ เอาของไฟของมันเอาไปรถมัน
จ้ามันจะไงเออแม่น
มันสำบาย ง่ายเฮ็ดแล้วก็ถือว่าพร้อม
เฮ็ดแล้วก็มา
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณานะครับ เอาขอให้ตัวเลข ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับตัวเลขของคุณ ยายเพิ่นเป็นตัวเลขโชคลาภให้กับพี่น้องนะครับเด้อให้โชคโชคมันมันน้ำกันทุกท่านทุกคนครับ ทำดำเรื่อยๆครับผม พบกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแหงครับสวัสดีคร
อ่าโชคัดีโชคดี
บ
ข้อดี
ยับออกลูกนะยับ